เปิดภาพปัจจุบันของหญิงอภิสราภรรยาของแจ็คเชิญยิ้ม หลังป่วยหนักไม่มีเงินรักษาจนต้องขอรับเงินบริจาคเป็นครั้งที่ 2สืบเนื่องจากกรณีที่ตลกสาวชื่อดังอย่างสาวหนูเล็กก่อนบ่ายได้โพสต์วอนขอความช่วยเหลือเมียแจ็คเชิญยิ้ม หลังป่วยหนัก 4 ปีไม่มีเงินรักษา ซึ่งเธอนั้นนะคะก็ได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้แล้วค่ะว่า พี่น้องคะหนูเล็กมีเรื่องอยากให้ทุกคนที่พอมีกำลังทางการเงินช่วยเหลือ เมียพี่แจ็คเชิญยิ้มด้วยนะคะ พี่หญิงรักษาตัวมา 4 ปีแล้วใช้เงินฟอกไตเยอะมาก ตอนนี้พี่หญิงต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตแต่ไม่มีเงินในการผ่าตัดช่วยพี่ด้วยนะคะ เขาเป็นครอบครัวที่หนูรัก เขาเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายหรือคิดร้ายกับใครเลย ช่วยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ โอนได้ที่ 730-257-7417 ออมทรัพย์กสิกรนางสาวอภิสรารักชาติแล้วแต่กำลังทุกคนนะคะ มีคนถามมาเยอะว่าเรื่องจริงไหม มันคือเรื่องจริงค่ะ หนูเล็กโทรหาพี่หญิงเมื่อกี้จ้า และพี่น้องที่ร่วมด้วยช่วยกัน ให้พี่เมียพี่แจ็คขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทั้งกายและใจ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ และทางด้านภรรยานะคะของหนุ่มแจ็คเชิญยิ้มก็ได้โพสต์ระบุข้อความขอรับบริจาคเช่นกันละค่ะ ล่าสุดนะคะ สาวหญิงค่ะ ก็ได้ออกมาขอรับบริจาคอีกครั้งเนื่องจากไม่มีเงินรักษาตัวเพราะว่าขาดรายได้ ซึ่งงานนี้นะคะ สาวหญิงก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าอยากกลับไปทำงานที่รักแล้วนะ เมื่อไรจะปลดล็อกให้พวกเราได้ทำงานกันสักทีคะลำบากจะแย่อยู่แล้ว อยากทำงานมีรายได้เข้ามาบ้างช่วงนี้เครียดค่ะ รายจ่ายก็เยอะนะคะ ฟอกเลือดทุกวันเลย มีแต่รายจ่ายและรับไม่เข้าเลย มีเงินอนาคตรออยู่แต่ก็เอามาใช้ได้ เพราะไม่ปลดล็อกสักที คนมีเงินเก็บก็สบาย คนที่ได้มาจ่ายไปแบบเราก็ตายสิคะ ช่วงนั้นไม่ได้รับเงินบริจาคที่คนช่วยเหลือเข้ามาคงตายไปแล้วแน่เลย เฮ้อ บนไปก็เท่านั้นไม่มีใครช่วยไรได้ ได้เงินมาตอนนั้นเพื่อไว้ผ่าตัดก็เป็นอันฝันสลาย เพราะโรงพยาบาลที่ทำเรื่องงดผ่าตัดต้องเลื่อนไปก่อนไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ทำเรื่องนี้ก็ต้องฟอกเลือดไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่เบื่อท้อแล้วนะ อยากหายกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะปล.โทรถามโรงพยาบาลเมื่อไหร่จะได้เข้าไปทำเรื่องปลูกถ่ายเปลี่ยนไตคะ โรงพยาบาลบอกต้องรอโควิดหมดก่อน แล้วเมื่อไหร่โควิดจะหมดคงสงสัยตายก่อนเพราะว่าไม่มีเงินรักษา ช่วงนี้ยังต้องการความช่วยเหลือใครสงสารเห็นใจสามารถบริจาคมาได้ตามบัญชีเดิมนะคะ กสิกร 02577417 อภิสราเพราะต้องฟอกเลือดตลอดเลยค่ะ รายได้ไม่มีเลย ต้องรอจนกว่าโควิดจะหมด หรือถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหน อยากให้งานก็ติดต่อมาหาหนูได้นะคะ ถ้าเข้าเปิดงานทำงาน อยากทำงานมีรายได้ไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ ตอนนี้เริ่มแข็งแรงทำงานได้บ้างแล้ว 80% ถ้าใครสงสารก็ให้งานหนูทำก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ และงานนี้ค่ะ เราก็จะพาทุกท่านมาเปิดภาพปัจจุบันของหญิงอภิสราภรรยาของแจ็คเชิญยิ้มกันนะคะ หลังจากที่ป่วยหนักไม่มีเงินรักษา จนต้องขอรับเงินบริจาครอบที่ 2 แล้วค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราต้องไปชมด้วยตาตัวเองดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปมากพอสมควรเลยล่ะค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ และทางเรานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวหญิงแล้วกันค่ะ ขอให้หายป่วยไวๆแล้วกันค่ะ